สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับสู่ Asian Top Music นะเมื่อกี้เนี่ยคุณกระต่ายกำลังเต้นอยู่เลยนะ
ใช่ใช่ดิฉันกำลังมองมันอยู่เลยคุณมาขัดจังหวะฉันทำไมคะ
เข้ามาอีกครับเดี๋ยวคุณล้นจอละ
โอเคค่ะ
เข้ามาอีกฮะล้นจอละก็ต้อนรับสู่ Asian Top Music นะครับกับผมวีเจบอยแล้วก็คุณ
ดีเจอะไรค่ะ
ครับผมดีเจกระต่ายนะเป็นกระต่ายในดวงจันทร์นะที่มันช่างกลมแสนกลมนะ
ค่ะขอบคุณมากทุกทีนะคะคุณ
ก็มาติดตามกับเราสองคนนี้ทุกวันจันทร์ถึงวัน
อ่า ถึงวันพุธ
เวลาครับ
2 ทุ่มถึง3 ทุ่มค่ะ
ครับผมกับ Asian Top Music
ใช่ใช่
สามารถรับชมได้ทางเคเบิลช่อง 30 นะครับแล้วก็สามารถติดตามได้ทาง
เคเบิลช่อง 30
จานดำได้ไหม
ได้ได้เนาะอย่างเมื่อกี้เขาโทรมาจากไหนนะคุณ
จานดำบาง จากนครฮะก็ดูที่
อ๋อโทรมาไกล
อำเภอเมืองนะฮะ
อ๋ออำเภอเมืองใช่ใช่
ดูด้วยจานดำนะครับของใครที่มีจานดำลองดูใหม่เลยกันลองไปจูนสัญญาณใหม่นะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ลงจูนแล้วจะเห็นเราสองคนนะคะ
ครับผม และถ้าเกิดว่าไม่มีจานไม่มีเคเบิลก็สามารถที่จะ
อ่า มีหนวดกุ้งก็ได้
หนวดกุ้งครับผม
กุ้งก็ได้ใช่ใช่
ก็สามารถที่จะดูได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าหนวดกุ้งไม่ค่อยชัดมากนะเอาหม้อข้าว
นะ ดูได้ดูได้ อย่าค่ะคุณผู้ชมคะอย่าไปตามคุณบอยแล้วค่ะ
บางที่ได้นะ
อ๋อจริงเหรอคะ
ได้
นี่คุณฉันว่าคุณพูดเล่นนะคะ
จริงๆบ้านคุณเอาฝาชีไม่ใช่เหรอ
นี่ผมบอกว่าทำไมคะมาแล้ว
โอเคฮะก็
โอเคโอเคผ่านพ้นไปกับหนึ่งผลงานเพลงที่เปิดเมื่อกี้เพลงใครคะ
แล้วก็ กับของ 2NE1 นะของสาวๆ 2NE1 จากเกาหลีนั่นเองกับงานเพลง
อ๋อ 2NE1
I don't care นั่นเองแคร์ปะ
นี่ น้องน้อง
โนหรือเน่าอะ
คุณคะ
ผมว่าใกล้เน่าเลย
คุณอะไรเนี่ย
แล้วก็มีติดตามขอเพลงกันก็มานะของคุณเฟรมนั่นเองครับสาปแช่งคนแย่งแฟนจากเด็กเอฟเทคนะ
ใช่ใช่ นี่คุณอย่ามาเน้นดิฉันดิฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยคะ
นะครับแล้วก็อีกเพลงนี้ผลงานเพลงของหนุ่มเคโอติก
อืม เคลติกอ๋อที่ขอมาเด็กนครเด็กนครเด็กนครเดี๋ยวเราจัดให้เลยค่ะเพื่อเด็กนครโดยเฉพาะ
ครับผม กับเหงาปากนะเหงาปากจากเคโอติกนั่นเอง
เคลติกใช่ไหมมอบให้เด็กทุ่งสง
ติดตามเพลงดีกว่า ครับผมติดตามเพลงดีกว่าครับ
โอเคไปเลย
อย่าพิงมากสิครับมันหนัก
นี่คุณคะทุกทีทุกครั้งเลยดิฉันดูเป็นคนที่
โอเคครับ
ดิฉันไปดีกว่าค่ะ
มาก่อน
โอเคค่ะก็ผ่านพ้นไปเนอะกับสองผลงานเพลง
ครับผมกับ ของคุณเฟรมนะ
เฟรมเคลติกเงาปะ
จากสาปแช่งคนแย่งแฟน
อย่ามาเน้นดิฉัน ดิฉันบอกว่าอย่ามาเน้นดิฉันค่ะใช่ไหมคะคุณผู้ชมคนน่ารักแบบนี้จะไปแย่งแฟนใครได้ค่ะจริงไหมคะคุณผู้ชมคะจริงเห็นไหมคุณผู้ชมว่าจริง
จ้าโอเค แล้ว โอเคฮะ โอเคครับ แล้วก็เพลงของหนุ่มเคโอติกนะกับผลงานเพลงเหงาปากนะซึ่งขอมาจาก
อ่า เด็กเงาป่า จาก
นครศรีธรรมราชนะซึ่ง
นครอ๋อเด็กนครนะคะ
ครับผมดูจานดำด้วยนะ
ใช่ใช่อันนี้ข่าวค่ะอย่ามาเน้นดิฉันค่ะ
ครับผม
ตายแล้วไม่ได้นะคะ
จ้า
ก็คุณผู้ชมสามารถขอเพลงได้ที่
หมายเลขโทรศัพท์นะ 075420437 หรือว่าด้านล่างนี้เลยฮะ
ด้านล่างเลยด้านล่างโทรมาให้กำลังใจเราสองคนกันได้เนอะ
ครับ ครับผมนอกจากขอเพลงก็
คือ ดิฉันเป็นคนที่แบบว่า
คอมเมนต์ นะ
เนาะต้องการกำลังใจมากมากนะคะคุณผู้ชมคะโทรมาให้กำลังใจดิฉันสักนิดนะคะคุณผู้ชม
โอเค ครับผม หรือถ้าไม่โทรมา
คุณบอยไม่ต้อง คุณบอยไม่ต้องนะคะ
ถ้าไม่โทรมาให้กำลังใจก็สามารถเอาพวงมาลัยเงินสดก็ได้
คุณบอยไม่ต้องการ เงินสดอะไรก็ได้ดิฉันรับได้ทั้งนั้นค่ะดิฉันเป็นแพ้รับได้ทุกอย่างคุณผู้ชมคะ
โอเคครับ
ก็
จริงๆไม่ได้หน้าเงินเลยใช่ไหม
ไม่ เลยดูนะสิคะไม่เลยค่ะ
โอเค
โอเค โอเค
นะ เดี๋ยวผลงานเพลงถัดไปที่ขอกันเข้ามานะกับ
ก็ ต่อไปใครขอเข้ามาคะใครขอเข้ามา
ผลงานเพลงถัดไปนี้ก็จาก
ของ
เด็กทุ่งสงนะของคุณเอิญ
เด็กทุ่งส่งขออ๋อ
คำ
นี่คือคำขอนี่ดิฉันค่ะนักร้องเก่าค่ะคุณผู้ชมคะ
นักร้องที่ไหนเมื่อก่อนอยู่ระวงเวียนครบไม่ใช่เหรอ
ประมาณนั้นค่ะประมาณว่าเขาให้ไปอยู่หลังเวทีก็เลยต้องออกมานะคะหาใช่ไหม
ไม่ที่เขาให้ออกเพราะว่าเปลืองข้าว
คุณคะอย่าพูดเลยสิคะดิฉันก็ยังไม่พูดบอกใครแล้ว
โอเค
เดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจ
แล้วก็อีกผลงานเพลงหนึ่งของบอดี้สแลมเพลงนี้ถือว่าขอมาบ่อยมากนะกับคิดฮอด
ใช่ คิดฮอด ขอมาบ่อยมากแล้วก็ดิฉันชอบมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
มีเสียงร้องของคุณสิริพรด้วยนะ
สิพรด้วยใช่กับคุณ บอดี้สแลมนะ
นะไม่ต้องนึกนะ
ดิฉันพยายามจะนึกชื่อเขาแต่ดิฉันคือคุณผู้ชมคะดิฉันก็นะคะก็ไม่ใช่จะวัยรุ่นสักเท่าไหร่นะคะก็ต้องจูนกันสักนิด
อย่าไปบอกเขาอย่าไปบอกเขา
เดี๋ยวจูนก่อนนะ
โอเค
เอามาแล้ว โอเค
โอเค
ดิฉันว่าไรสาระ
ผลงาน
ไปดูฟังเพลง
ไปติดตามผลงานเพลงนะกับผลงานเพลงของคุณเอิญเดอะสตาร์แล้วก็ติดต่อตามไปด้วยผลงานเพลง
ไป
ฟังฉันสักหนึ่งนาที
ของคุณบอดี้สแลมนะตูนบอดี้ตูน
ใช่
ก่อนที่จะทิ้ง
ลืมได้ยังไงเนี่ย
กันไป
โอเคคุณผู้ชมคะ
ก็
โอเคครับ
ไปเถอะ
บ้างสำหรับผลงานเพลงที่จัดไปนะกับผลงานเพลงของคุณเอิญเดอะสตาร์
ผ่านพ้นไปแล้วกับ คำขอจากว่าที่คนถูกทิ้งค่ะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่เพิ่งจบไปก็คือบอดี้สแลม
ครับแล้วก็ ของคุณบอดี้สแลมนะ ก็ผลงานเพลงคิดฮอด
คิดฮอด คิดฮอดค่ะ
นะเมื่อกี้ขอเพลงกันมามากมายเลยทีเดียวฮะเดี๋ยวก็จะพยายามที่จะจัดให้แล้วกันนะถ้าเกิดว่าไม่ได้จัดให้วันนี้ก็วันถัดไป
ใช่ใช่ อย่าเพิ่งเสียใจเดี๋ยวคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหนีดิฉันไปไหนนะคะแต่ดิฉันไม่จัดเพลงให้ค่ะคุณผู้ชมจะต้องอยู่กับเราต่อ่ไปนะคะ
นะ วาก็จะเริ่มหนีตอนที่คุณ
คุณผู้ชมพยายามอย่ากลัวดิฉันนะคะ
ครับผม
มีใครขอเพลงเข้ามาบ้างดีกว่า
แล้วก็มีเจ้าที่แรง
มีใครขอเจ้าที่แรงอ๋อเจ้าที่แรงนี่ขอมาสองสายเลย
นี่จากทุ่งสงนะ จากทุ่งสงแล้วก็จากหมู่บ้านสุมิตราด้วยนะ
คุณส่ง มอบให้ใช่ไหมมอบให้หมู
ไม่จากนี่แหละ
จาก
จากทุ่งสงให้กับ
สุมิตา
หมู่ถูกต้องฮะแล้วก็
แล้วก็ไม่บอกนะคะว่าสุมิตาหนึ่งหรือสอง
โอเคครับ
รับไปทั้งสองสุมิตาเลยค่ะ
ครับผมแล้วก็ลูกเทวดาอันนี้ก็ถือว่าของมาบ่อยนะ
ขอมาเยอะมากอันนี้ request กันเข้ามาทุกวัน
เขาบอกว่าให้กับ
ให้กับดิฉันค่ะอุ๊ยตายแล้ว
คุณ บอกว่าคุณนี่อย่าเป็นลูกเทวดามากนักนะ
คุณผู้ชมคะถึงรูปร่างดิฉันจะเป็นแบบนี้ดิฉันก็ไม่ได้เป็นลูกเทวดาค่ะคุณผู้ชมคะ
จะไม่ได้เป็นลูกเทวดาครับ
ดิฉันทำงานนะคะทำมาหากินนะคะ
ผมยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นลูกเทวดาครับผมยืนยันเพราะเขาคือลูกกรอก
เห็นหน้าตาแบบนี้ นี่คุณคะโอเค
โอเคฮะ
ใครขออีกใครขอ
จากไหนนะหมู่บ้านเปรมประชาซอย
เปรมประชา
3
อ๋อซอย3
บอกว่าอยู่หน้าอะไรนะหน้าตู้โทรศัพท์นะ
ตู้โทรศัพท์ ยังจะบอกอีกนะคะคุณผู้ชม
โอเคต้องบอกสิ นะ
กลัวเขาไม่รู้เหรอคุณผู้ชม
ก็ย้ำนะย้ำมา
นี่บางทีอาจจะอยู่หน้าตู้เลย
นะ
ก็ลองไปเช็คได้
แล้วก็ของคุณบี้เดอะสตาร์เหมือนกันน่ารักมากมายถูกต้องครับแล้วก็
คุณบี้รักมากมายใช่ไหมรักมากมายมอบให้มอบให้ มอบให้ใครอ่ะ
อันนี้ จากเด็กหลังเขา
อ๋อจากเด็กหลังเขานี่แฟนคลับไปกับดิฉันเลย
ถูกต้องฮะมาบ่อยแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามอบให้กับทุกคน
อ๋อใช่ ให้กับทุกคน
ทุกคนนะที่ฟังรายการของเราแล้วก็แค่ที่รัก
แค่ที่รักอ๋อซีทุวัน
ของซีวันนะ
ดิฉันรับสายค่ะสายนี้เขาไม่ปอกเลยค่ะเขาบอกขอเพลงแค่ที่รักหน่อยค่ะเขาวางไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ่า นะ
ดิฉันปล้ำฮัลโหลนะฮัลโหลฮัลโหล
นะ จ้า
ที่หลังนะคะคุยกับดิฉันสักนิดนึง
ครับผมก็ยังไงเวลาโทรมาถ้าเกิดว่าเขารับโทรศัพท์ก็ไม่ต้องกลัวนะ
ไม่ต้องกลัวนะคะดิฉัน
เขาไม่สามารถกินวัวทางสายได้
ตายแล้วคุณบอย
ก็ไม่สามารถกัดวัวใครทางสายได้
ขอบคุณมากค่ะคุณบอยที่หลังไม่ต้องมา คุณ
เดี๋ยว
ยังเป็นเพื่อนดิฉันอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
โอเค ยังมีอีก
โอเค ยังมีอีก
ผลงานเพลงของเอเชีย
อ๋อเอเชียถ้าผู้ชายมันทิ้ง ใช่ไหมคะ
นะ
ถ้าผู้ชายมันทิ้ง
โอเคฮะจากไหนเอ่ย
มอบให้เด็กอ๋อจากเด็ก เด็กเอเทคมอบให้ ทุ่งสงรีสอร์ท
ครับผมก็เอาว่าเดี๋ยวมาติดตามผลงานเพลงต่อไปกันเลยด้วยกันฮะกับเจ้าที่แรงนะ
ทุ่งสงรีสอร์ทนะคะรับไปด้วย
โอเคครับ
แล้วก็ เพลงเดียว
ลูกเทวดา
ลูกเทวดาไปเลยค่ะ
ครับผม อะไรฮะก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะกับรายการ
ผ่านพ้นไป ช่วงสุดท้ายแล้ว ไม่อยากจากคุณผู้ชมไปเลยค่ะแต่ต้องจากไปแล้ว
Asian Top Music ครับ นะ
โอเคผ่านพ้นไปกับสองผลงานเพลงสองผลงานเพลงเพลงอะไรบ้างฮะเจ้าที่แรง
ก็เป็นเจ้าที่แรง แรงไหม
ก็ <coughs> นิดหน่อยค่ะคุณผู้ชม
จ้ะ ครับผมแล้วก็ลูกเทวดาครับ
แล้วก็ ลูกเทวดานะคะที่มอบให้วีเจสาวสวย
ก็ที่ขอ ครับผม
นานไหมคะกว่าจะพูดได้คำนี้ค่ะ
มันมีลูกเทวดาแล้วก็มีอะไรนะอีกเพลงที่ของมาล่าสุด
อ๋อ ล่าสุดหัวเทวดา ฉันไม่รู้จักจริงๆกับเพลงนี้แต่ว่ามีแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
นะ ครับผม เดี๋ยวไม่นานคงต่อไปก็จะมีแม่ยายเทวดานะ
อ๋อ แม่คุณคะ
ต่อไปไม่แน่นะ
พ่อตาเลยไหมกันนั้น
นะ
พ่อตาแม่ยายรวมกันเลยค่ะ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวติดตามผลงานเพลงแค่ที่รักนะจากซีทุวันนั่นเอง
ส่วนแล้วก็อะไรนะ
แล้วก็ผลงานเพลงของไก่สู้เพื่อเธอ
อ๋อซูเปอร์เธอเราจะปิดได้สองผลงานเพลงนี้เนาะ
ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาเหลืออีกเพลงหนึ่งของบี้เดอะสตาร์กับมากมายนะฮะ
แล้วก็ที่ บีเดสตาร์รักมากมายก็ขอกันเข้ามาสายหนึ่ง
ครับผม นะครับแล้วก็ไง
ก็ เนาะไม่อยากจะจากเลยคุณผู้ชมคะ
มีอะไรอีก นะ
มีตกค้างไหมโอ้เดี๋ยวเขาว่าตกค้างของเขา
มีแต่นั่นแหละผัวเทวดานั่นแหละ
อ๋อผัวเทวดาคะ
นะแต่คงจะไม่ได้เปิดวันนี้นะเดี๋ยวจะ
วันนี้ ยังไม่ทันจริงๆแล้วก็ของเอเชียด้วยนี่คุณแค่ผู้ชายมันทิ้งเปิดไม่ทัน
ครับผมครับ ครับผม นะ
ฉันเสียใจมากเพลงนี้เปิดไม่ทันนะคะคุณผู้ชมเพราะเราฟังอยู่เนาะ
ครับผม เอาเป็นว่าเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะกับ Asian Top Music ทุกวันจันทร์อังคารพุธนะเวลา
จันทร์ถึงพุธ
2-3 ทุ่มทาง
ใช่แล้ว
Asian Top Music เคเบิล30 หรือว่า AO Channel นั่นเองฮะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่ามีจานดำก็ลองจูนดูถ้าเกิดว่าไม่มีจานดำไม่มีเคเบิลก็ลองใช้หนวดกุ้งดูนะฮะเผื่อว่าจะติดนะฮะ
channel.com ใช่ใช่ ใช่ใช่ หนวดกุ้งก็ใส่แต่ว่าไม่ต้องไปตามคุณบอยนะคะหม้อหุงข้าวเนี่ยไม่ต้องค่ะคุณผู้ชมคะอย่าไปตามเขาค่ะ ดิฉัน
ไม่เผื่อก็จูนแล้วเจอหน้าคุณเป็นช็อตแรกไง
นี่
ก็อาจจะตกใจ
คุณคะขอบคุณมากดิฉันก็ต่ำต้อยเหลือเกิน
นะ โอเคเป็นว่าเราลาไปก่อนนะกับผมวีเจบอยและก็วีเจ
ค่ะ และกาตายค่ะโอเค
กระต่ายนะฮะกระต่ายในดวงจันทร์นะฮะ
เอาสองคน ทำไมอีกคะดิฉันทำไมอีก
ไปดีกว่าครับ
โอเค
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ